เบิ่งหยัง ฮะ เบิ่งหยังเบิ่งหยัง เบิ่งหยังเบิ่งหยัง เบิ่งหยัง กะแล้วกะแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้อกะแล้ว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  มันร้อนนะ
ตาเป็นอย่างคือแดง
ใช้ เบิ่งยังติดนี่ ตาเป็นหยังคือบ่ได้เป็นหยัง
เรียน
เออ อันนายหม่องไหนนี่พี่น้องเอ้ย ยายหม่องไหนนี่มื้อนี้
เอาเมื่อใดหลินซ่าก็คือได้หลิน
เอ้ ยคนยายหม่องไหนนี่
โมงครึ่ง
กะแล้วกะแล้วกะแล้วอยู่
ครึ่ง
อื้อกินแล้ว กินนมแล้ว มีแต่ไห้บาด เมื่อยเล่นแล้วเด้
พ่ออันพ่ออันไปไปก็ซื้อหยังก่อนเงินซื้อหยัง ฮะ
นะว่าก็ได้แรปเตอร์
แรคเตอร์
แรปเตอร์
พ่อซื้อยาวซื้อลูกซื้อแรคเตอร์
แรปเตอร์
ตัวตัวตัวมันสูงเลยยาว
<laughs>
ร้อยล้านมึงเป็นยิงหรือผู้ชาย บ่ฮู้นางบ่ได้เห็น
เห็นแล้วสำนัก
เห็นแล้วบ่
จะไปผู้หญิงบ่
บ่เออเนาะคือว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเพื่อผู้หญิงมาไปเอโกเบิ่งอยู่ที่เด็กเรียน
ไปแล้วบ่
อืม
อื
มันบ่อยากผอมมันกินคอลลาเจนก็จะเจอคอลลาเจนนะฮะ
ม อืม อ่ะ กะแล้วกะแล้วกะแล้วอยู่พี่น้อง
ง่ายดอก
จักบืนไปใส่เบิ่งนี่
เที่ยงแต่
ขาวเนาะ
ฮะขาแต่ตอนยังน้อยนี่แหละ
หลายหกแปดเจ็ดแปด
ผู้เดียว
ยังมากะหลำคือกัน
เจ็ดแปด
อ้ายมันก็ดำบ่
ฮะบ่ กะซ้ำนี่แหละ เฮ้ยบืนไปใช้ดอกเลือดแท้ข้อคิดนะ
เสียเงินยังจะเสียสอยแล้วก็คุ้มง่ายๆแต่ว่า
เอาอีกสามคนสองคนได้
มือหมักสามเอาตาเลยเลย
เอาได้อีกคนนึง
แล้วมึงเติม
ชักสิบืนกะแล้วกะแล้วอยู่
ถ่ายเจ็ด
เน็ตมันบอก
มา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 
เติมไปเลย
อะมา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 อาเจ
อาเจอ
อาเจ
อาเจอ
มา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 สิก่อนสิก่อนสิให้มันมีแห้งก่อนเออเดี๋ยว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  อันนี้เป็นเรื่องนี้ลูกเป็นเรื่องไหน
มันบิดกับวิดไปดีนี่
เอาหมักสามแล้วก็จะง่ายได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สิอุ้มดอก
เมื่อแล้ว
ช่างยาวแท้ฮะ
เออยังอยู่สบ
คนช่างยาวแท้ฮะ
เลยเลยเลย
มึงก็
มือกับนอนกลางคืนก็ยาแต่แพ้ปกหนา
มึ
จอเบิ่งอยู่
เจ็บอยู่บ่นอนเมื่อคืน
เจ็บมันได้ยาแพ้ปกหนาแล้วคุณหมักเบิ่งกับเพนปกหนา
สบายดี
ไปหานะ
สบายดีเด้อ
พี่น้อง
ที่ก็มาแอบ
เอฟ ซี
บ่ได้เจ็บบ่
เจ็บมันได้ยาแพ้ปกหนา
บ่อันคือเด็กน้อยนะ
เจ็บอยู่
อันหลังจากที่เคยนอนแล้วนะ
ก็หายอยู่ กินนมแล้วก็ลุกมา
ใครอยู่ซั่นเนาะ จั่งใดจั่งไปนอนพู้นนั่นน้อยๆเราอยากมานอนนี่
สองใบเราก็ได้
มันญาติที่นอนเพิ่นได้นี่นะ
สี่หาได้เสีย
มันญาติที่นอนเพิ่น
เป็นสะบือจากลูก
ยันเจ็บสะบือจักเนาะ สะบือล้นแหละพี่น้องเนาะ บิดจนเละเลยครับในบิดเลย
เอาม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 ากินนมมา
บิดจนเละ
เอานมมาเอานมมา
เอานมนมนม
อาบน้ำบ่
เอานมมาเอามาอีกเลย
ได้จ้ะ
อืม อืม บืนพอไปเวียกได้บืนนี่
ไปรอดเนาะ
ไปทุกมือแล้วบัดนี้
เขาบ่สอดอกเอาลูกเนาะ ขอไปหาเงินเนาะซื้อนมเลยเนาะ
ไปทุกมือแล้วบัดนี้พ่อ
เดี๋ยวนี้พูดขึ้นเลยนะ
ไปทุกมือแล้วบัดนี้บ่ได้อยู่แล้วบัดนี้ สิแต่ลำคืนนะบัดนี้เด้อ
คืนก็บ่ได้เอา
เอาอยู่
ถึงฮะมาลูกเนาะ ไม่พอจะเอาดึกกลางคืนนะวันนี้เนาะ
ไปกับบอดีคือเก่าเด้อบัดนี้ปืนนี่ นัดนัดบอดีไปแหละปืน
ได้เลยลูกเนาะพอจะเอา
เนาะ ลุงดีเนาะเอิ้นลุงหรือเอิ้นหยังเนาะ ว้าวเนาะ อ้าวบ่
พ่อ
พ่อเนาะ
พอลี
เออพอดีเด้อ
พอลีพอเตียง
ไปกับพอดีตลอดแล้วบัดนี้
ลุงก็ผู้ใดลุงบุญผู้ใดกันอื่นกันเนาะ
คือฟื้นขึ้นเป็นหยัง
ไม่โตไปหอมนะ
อืมเรื่อง
เอาหนวดไปทูลูกนะเอาลูกเนาะ
ในเดียว
หัวเอาหนวดไปทูลูกเนาะ
ในเดียว
สิซื้อน้ำอาบให้ได้แบบนี้
มันบ่ได้มีหยัง
ลูกเนาะ
สองพัน
เนาะ เห็ดคือเห็นอันนี้เห็นเราค่ะ ตั้ง
ได้ตามสองหมากกันแล้วแต่ตอนนี้
เห็นนั่นแหละ
เป็นล่างๆบ่
เสียงให้เจ้าเอง
ถ้าบ่เห็นสิสิเบิ่ง
ตัวนั้นจะกระดิ่งน้ำเสียง
ไพ่
บ่ซน
อ่าจั่วจะบริษัท
บ่ก็ได้
หกพันเนาะ
ยิ้มใส่กล้องนะมาลูกยิ้มได้ไหม
ยิ้มหน่อย
ก็บ่ง่าย
เฮ็ดปากเฮ็ดปากแหลมดู
สองคือบ่คือบ่ถือแอป
ปากหมูบ่เคยนะ
สมอ
สมอ
เจ้าตามเราก็ง่ายแต่ว่า
ใช้สมอ
ใส่ สมอบ่นี่ บ่แม่นอันนี้ น่ะ
มันจะส่วนเฮาง่าย
นมแม่มันบ่อยากแห้งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ลูกก็เป็นกินบ่ทัน เพิ่นก็บ่อยากดูด ดูดเพิ่นก็ยู่หนีเพิ่นแบบบ่ทันใจ
มันบ่อยากโหลด
เพิ่นเคยดูดแต่นมแบบนี้แต่นอกแต่เกิดว่าซั่นซะ ถ้าเพิ่นก็ให้กินอยู่มากก็มาบ่แห้ง ลูกมันบ่สุดูดแล้วมาบ่แห้ง
อืม โอ้ยบ่ได้ ลืมไปไม้กันสั่น
สีเสีย
ตลาดวะ ไม้กันสั่นลืมอยู่หั่นซาต้า อืม
เอาของกับใหญ่กับสองคู่
ของมันยังหอมเลยนี่เด้อ แค่หนวดกันเนาะลูกเนาะ ลูกเนาะ มาลูกเนาะ
ยาวไว้ดิผม
เจ้าไหนกระแทเลยนี่
ผมยาวไว้ดิ
แค่หัวโหลนเนาะ
ไผสิแท้ให้
เอาบิดมา
ไผสิแท้ เอาของเตอน่ะเอ๊
แค่หนวด
เอออันแท้หนวดก็ได้น้ำสังบวาด
โตแล้วแท้ดูคือแท้หนวด
จุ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 เอาหล่อนมาก๊อกหรอบ่ คืออลันหรอบ่
แท้จากสองเขื่อน
หล่อนมาก๊อกคืออลันหรอบ่ เห็นบ่อลันหัวหล่นนะ
อาบน้ำให้อีกตอนแรกมาดูมาจึงนอนสบายเนาะ
เอาน้ำอีกแล้ว
ตอนแรกอาบอีกขี้ฮอน
อยากกินกาแฟเลย
อยากกินกาแฟ
ค่อยง่ายค่อยได้กิน
ไปซื้อเลย
สองใบเหลือสิบ
ไปปองหันติ๊กอะไรดิตอนไหนเด็กน้อยมาใช่
สองใบ
ปองก็อยากส่งก็อยาก อยากไปส่ง
ซื้อแล้วเหอะ มันฮอนอากาศมันฮอนไม่เอา แม่มาลูกอ่อนก็จากคือกันถักอดเอา
กินบ่ได้ดอก
รำแล้วมันจะแนวอยาก
แม่น
เวลาเมื่อยถ้าตื่นนอนไปกินเบียร์
ย่านพิษกรรมแน่ย่านตักบาตรแน่เนาะ
ทุกอย่างอะเนาะ ให้เพิ่นกินนมก่อนเนาะเพิ่นเนาะ อิหยัง
อันนี้น้อง
น้ำหยัง
ขวดนม
ถามมาล้างแล้วบ่ โอ้กัน บ่ได้ซื้อมาคนละสีกันบ่
สิบสองสิบสี่
จำบ่ได้ กินข้าว กินเก่งแท้อันนี้
บอกก็สิว่าหันเพิ่นที่มาห้าเด้แล้วเพิ่นเอาคืนแล้ว
จูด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 เข้าเลยพี่น้องเอ้ยทำได้กินได้ก็ บ่ได้สออิหยังได้ลูกข่อย
เพิดมันเต็มเต็มแบบเพิดจะเป็นเพิด นอนบ่เจ็บนะ
เพิ่นเต็มอีกแล้ว
กินฮอนอยู่อยู่นั่น
เอ้ามันมันแดดมันส่องนี่
ลืมบ่ อ้าวบนมันลืมอะไร
ที่จริงเนี่ย
ยาวมันว่าที่มาห้าเพราะว่าค่อยอ้อแล้วได้
มองนี่นะ
แล้วพอดีจังมาเปลี่ยนที่มังโบยนี่แล้วค่อยเราไปที่มา
ตอนแรกนี่พาตัวไปสักเครื่อง
ซักเครื่อง ซักบ่ได้เป็นนะ
ค่อยไปก็ตามมาเลย
ว่าสิไปอยู่พี่น้องเอ้ยเบียกเพิ่นอีกอะ พอดีเพิ่นให้เพิ่นบ่อยู่ย้อนเพิ่นบ่สำบาย
สีเสีย
ไปตอนนี้ก็ทันอยู่นี่
ฮะ
ไปตอนนี้ก็ทันอยู่
ไปไหม
ฮะ
ไปไหม นี่แหละแสน
ติดรถไฟหัวได้ได้จ้ะ ฮะ
มีเงินหลดแสนหนึ่ง
ติดรถไฟหัวเฮ็ดได้
บัวดอกหลุดมันดีอยู่
โอ้ อาสิสามโมงครึ่งเนาะ แต่ว่าเพิ่นพอดีสี่โมง กินแล้วก็นอนแล้วก็นอนเด้อลูกเด้อ ยังอีกแล้ว
อันนี้น่ะเจ้าก็จะเบิ่งเพราะว่ามันเบิด
อาทิตย์กว่าพี่น้องเอ้ย อาสิได้อาทิตย์กว่า
พัดลมที่เปิดแห้งเนี่ย
ฮะ
เปิดเลขหนึ่ง ไปเปิดเลขหนึ่ง
อ่ะพี่น้องเอ้ยทางพุ่นก็เพิ่นตั้งวงเพิ่นอยู่เนาะ งานกรรมบ่เพิ่นเอิ้น เห็นบ่ งานกรรมบ่
ขี่รถจักรขึ้นมาเครื่องราคาแรง
เอามันเบอร์
ระวังมือถือเด้อสะบือนะ ระวังมือถือสะบือเด้อ
เจ้าก็เขียนบอก
อืม เปลี่ยนเพิดอีกแล้ว
เหี่ยวเดี๋ยวนี้นะเอาหมดเลย
<laughs> หำปั้นนะ
ขาสิบโค้งบ่ลูก
หือ คงดอก
ขายาวๆสิบโค้งบ่
คงดอกเนาะ อ้าวเฮ้ย
อืม
พอวิทย์แท้
อืมบิดคิงเดี๋ยว
ร้อนเนาะ ลูกร้อนเลยพอทำบ่อยากอยู่นะ
บิดคิงถึงเนาะบิดคิงกินอีกนะเอามาเอามาเก่งแพ้แพ้แพ้มันสิถึงบ่ อ่ะ จะแพ้ลงมาละ เออเอาลูกละ
โอ้ย ห้องประสบการณ์
อืม
จะได้สีบิด มันดำเลย
เนี่ย
ห้องจวดประสดมันจะมาจวดนะ มันบ่มาสด
ฮะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนบัดนี้เนาะ อ่า เพราะว่านี่ก็ไปเวียกมื้อหนึ่ง มื้อนี้บ่ได้ไปซ้ำ เพิ่นให้นะมื้อเช้านี่ก็สิบ่ได้ไปนะ เดี๋ยวเพิ่นบ่อยู่ นี่มันอยู่แล้วบัดนี้ ฮะ น่ะ
หายเก่งจ้ะ
น่ะ ฮะ
เรื่องหาย
ให้นะ
อ่ะ หายจ้ะ
จับหลายก็บ่ได้นะให้นะ อัดไว้หยัง เออ กลับไปดิ เออ เอ้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ายังขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเด้อบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดผู้สู่สุคนพี่น้องเอ้ยพบกับบ่ยาวในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปก่อนสบายดี